คนไทยสุดยอด ใช้รถแม็คโคร ลงจับปลาที่หนอง สบายดีสบายดีครับกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนอะครับพี่น้องเนาะกลับมาพบมาพ้อกับมาอยู่กับบ่าวเอิร์กลาวใต้อีกแล้วนะครับพี่น้อง ก็คือวันนี้ครับพี่น้องบ่าวเอิร์กสิพาไปเบิ่งเนาะ ความคิดของคนไทยเนาะครับพี่น้องสุดยอดดีเนาะความคิดของคนไทยที่ว่าใส่รถแมคโครจับปลาพี่น้องลงลุยอยู่ที่โพนเนาะอยู่ที่หนองมีโพนเนาะครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องก่อนเขามาบ่าวเอิร์กกับฝากเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้นำเด้อครับพี่น้องเนาะก่อนอื่นบ่าวเอิร์กก็ขอกราบสบายดีเด้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เขามารับชมคลิปของบ่าวเอิร์กเนาะบ่าวเอิร์กก็ขอขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ที่รับชมรับฟังรับติดตามเนาะครับพี่น้องทางช่อง YouTube บ่าวเอิร์กลาวใต้เนาะ เอาละครับพี่น้องก่อนอื่นบ่าวเอิร์กก็ต้องขออนุญาตเด้อเรื่องราวดีๆเนาะจากช่องรถสิ่งลำด่วนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเอิร์กจะฝากลิงก์เนาะก็สามารถเข้าไปหาไปชมคลิปต้นฉบับเพิ่นได้เด้อครับพี่น้องเนาะพร้อมแล้วเข้าไปหาไปชมไปเบิ่งวิดีโอกันเนาะครับพี่น้องว่าจะเป็นจะไรเนาะพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเด้อครับ Let's go
โอ้ใหญ่มากเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหปลาเยอะมากครับสวัสดีครับอยู่กับผมรัสเซ่กินตัวครับ
โอ้ใหญ่มากเลย โอ้โหปลาเยอะมากครับสวัสดีครับอยู่กับผมระดับซิ่งดิดตัวครับ
จับปลาสนุกสนานเลยครับโอ้โหได้เยอะมาก หนังห้อยเหรอ
อืม
โอ้ปลาเยอะมากครับบ่อนี้
จับปลาสนุกสนานเลยครับ โอ้ได้เยอะมาก หนักหอยเหรอ
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
เออ
มีอยู่ข้างล่างตัวเลยครับลงไปเล่นเองที่ตมเลยครับ
โอ้ปลาเยอะมากครับบ่อนี้ อืม มีอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งครับ ลงไปเล่นไอ้ขี้ตมเลยครับ อืม
ใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องใส่ลงแบบลงด้วยตมเลย
ไม่กลัวจมเลยครับลงไปแบบไม่กลัวจมเลยครับ
แต่บ่กลัวจมเลย
ไม่กลัวจมเลยครับ ลงไปแบบไม่กลัวจมเลยครับ
นี่กำลัง อ่า
อืม
เคลียร์ขยะในบ่อครับ ปลาก็เยอะมากครับ
ตอนนี้กำลัง อ่า เคลียร์ขยะในบ่อครับ ปลาก็เยอะมากครับ
ระวังรถกันด้วยครับ
ระวังรถกันด้วยครับ
อ๋อบ้านเราเวียครับ
บ่อบ้านละเวียครับ โอ้โห
สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ
สุดยอดดีๆพี่น้อง
สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ
แมคโครยืนอันตรายมาก โอ้ ตีเอาเลยครับ
แมคโครยืนอันตรายมากเนี่ย
ปลาไหลก็มี
โอ้
มีแน่นอนเลยปลาไหล
ตีเอาเลยครับ ปลาไหลก็มี มีแน่นอนเลยปลาไหลอ่ะ
โอ้ระวังนะครับ โอ้ปลาไหล
โอ้ ระวังนะครับ
ปลาไหลก็มี
โอ้ปลาไหล
ต้องดันแรงคน โอ้อันตรายนะ
นี่ครับต้องดันไปไว้ข้างบนครับ
อันตรายครับ
โอ้อันตรายนะ แมคโครก็อันตรายครับ
เป็นสระเก่าก็หลายสิบปีแล้วแหละ
เป็นสระเก่าก็หลายสิบปีแล้วแหละ
โอ้เดินสบายเลยครับนี่ครับ อยากลงไปขับ
โอ้เดินสบายเลยครับดีครับดูครับ แหม อยากลงไปขับมั่งจังครับ
ใส่ไม้ตี
ตีเอาแบบนี้เลยนะ
โอ้นี่ เอ๊ะ โอ้ตีเอาแบบนี้เลยนะนี่ อืม นี่ ได้ปลากันเยอะแยะไปหมดครับ นี่ครับเดินมาแบบไม่กลัวจมเลยครับ เพราะว่าดินข้างล่างแข็งโป๊ก เอาเอาเอา
คือสิแม่นแบบจกเอาดินแล้วก็จกเอาปลาเนาะ
ฝั่งโน้นก็วิ่งฮึมฮัมฮึมฮัมเลยครับนู่น
<laughs>
นี่เอาถุงปุ๋ยมาเลยนี่ อ้าวอ้าว แมคโครขัดแล้วเดินตัวเดินขัดแล้ว ถอยก่อนครับ ตรงนี้เหมือนจะลึก <laughs> เออ ดูสภาพแต่ละคนสิ โอ้ โอ้ยปลาไหลจับทั้งสามคนไม่ได้อีกโอ้
แน่ เออได้ออมพอดี เดี๋ยวออมซื้อกินแล้วแซ่บ ไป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  ไปกลับแล้วเรา เอาแตกแล้ว เอาแตกแล้วไป เออไม่ได้ เอายกกระทงไปก่อนนะมึง นี่เราคงไปก่อน ไม่ได้
อืม
นี่ปลาไหลได้สามตัวไหม เออออมออม
ดูอันนี้เต็มแล้วนี่ ได้กิโลแล้วนี่
เต็มของแล้ว
ไหนไหนดูดิ
ของแตก
โอ้
ของแตก
โอ้เดินดันเลย นี่ สอพัฒนาครับ ตัวนี้ย้ายที่แล้ว โอเคครับผมมานั่งอยู่ข้างในแล้วครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ อีกคันใครขับ
เท่าแก่ครับ เท่าแก่ขับเอง
จานอตนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะใช่ไหม
ครับ
โอ้ นี่ครับ เอฟ ซี เสียตินนะนี่เห็นไหมนี่ <laughs> เสื้อสวยครับ
สบายมาก ไม่นอนครับ
โอ้ยขับแมคโครแอร์เย็นสบายมากเลยไหม เมื่อคืนเท่าแก่นอนนี่ไหม
นอนครับไม่นอนครับกลับบ้าน
นะ ว่าเหรอ
เมียเท่าแก่เมียเท่าแก่แล้วเนี่ย
คนขับ
ไหนเมีย
คุยกับใครไม่รู้ครับน่าจะสาว
ชาติเนี่ย โอ้
ไหนอ่ะเวลาอ่ะ
ให้เมียเท่าแก่เมียเท่าแก่นั่นเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ไหนเมียเท่าแก่
นี่แหละลากกระชากกันเลย
เนี่ย โอ้เมียเท่าแก่นี่สายลุยนี่หว่า
ดูแต่เท่าแก่ก็รู้ตัว
<laughs> เมีย สวพัฒนาครับ
ไม่รู้ว่าใคร
โอ้
ใครจะรู้ว่าเป็นเท่าแก่
ก็คนบ้านๆนี่แหละเนาะ
โอ้ดูแต่เท่าแก่ก็รู้ตัวใครไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นเท่าแก่หรอก
เออ ใคร ใช่ใครจะรู้ว่าเป็นเท่าแก่มีแมคโครสองตัวเนาะ
เอา
เออ นี่ เอาออกหมดเลยใช่ไหมทั้งสระเนี่ย
ครับดีมากครับเลยไปแกล้ง ไปแกล้งคนจับปลาแล้ว
<laughs>
ไม่กลัวรถติด
คนขับอารมณ์ดีมากครับไปไปแกล้งเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่รู้หรอก
ไปแกล้งคนจับปลาหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่กลัวรถเลย
เออไม่เกลียวหรอกแค่ไม่โกเอง
ปลาเยอะแล้วเนี่ยตักมาเนี่ย ครับ
เสียงน็อตรุนแรงมากเลยอะ
โอ้โอ้โอ้
ปลาเยอะอยู่มันอยู่ใต้นั่นแหละ วันนี้เราจะได้กิน
ปลาเยอะแล้วเนี่ยตักมาเนี่ย
ครับ
ครับ
กินข้าวด้วยกันเด้อเนี่ย
ปลาเยอะอยู่มันอยู่ใต้นั่นแหละ
มันคือนอนเฝ้ารถทางนี้เหรอ
แล้ววันนี้เราจะได้กินต้มปลาใช่ไหม
มาเลยมันเสียมาเลยตั้งแต่ตั้งแต่ขั้นเลี้ยวก็เสียแล้วหลังดึก
ครับ กินข้าวด้วยกันเด้อตอนเที่ยง
ได้
เมื่อคืนนอนเฝ้ารถทางนี้เหรอ
ลูกน้องวิ่งหนีหมด
ใช่
มาเลยตอนเสียมาเลยถ้าแก่ถ้าแก่ขั้นเลี้ยวก็เสียแล้วหลังดึกดิ
เหรอ
<laughs> ลูกน้องวิ่งหนีหมด
อยากมือยาววันนี้ ไปต่ออะ ซื้อบูมยาวไปอันไหน
โอ้
โอ้ปะไหนอ่ะเห็นไหมน่ะ
อยากมือยาวกันนี่อีก
ยางรถ
ไปต่ออะ
<laughs>
ซื้อบูมยาวมาไปคันหนึ่ง
โอ้อันนี้ปลาหรืออะไร
โอ้ปลาไหลนั่นเห็นไหมนั่น
นั่นเออ
ยางรถ <laughs>
<laughs> โอ้
อันนี้ปลาหรืออะไรเนี่ย
เมื่อไรเมื่อไรจะลงไปเนี่ยลงไปคันเดียวพอ
คันเดียวพอขี้เกียจล้างครับ
โอ้
<laughs> ผมล้างรถเมื่อเช้าเอง
<laughs>
คันเดียวพอเท่าแก่
เออ
สายลุยเนาะ
เท่าแกลุยแต่ลูกน้องล้างใช่ไหม
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวลูกน้องมาล้างอีกโอ
เออโอ้โห้ นี่ ปลาเยอะ
นี่อะไร
อันนี้เร่งไม่สุดเนาะนี่อันนี้เร่งไม่สุดนะครับ
โอ้
เดี๋ยวถ้าเร่งสุดนี่ครับ เหลืออีกหนึ่งขีดใช่ไหมเนี่ยเร่งไว้เนี่ย
ครับ แต่ผมขุดผมขุดพันหกเนี่ย
อันนี้คือรอบเครื่องครับอยู่ที่พันเจ็ดพันแปด เนี่ยครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงครับ
ใส่ลงเรื่อยๆครับพี่น้องใส่ลงแบบลงลุยตม
นี่ครับแอร์ก็ตั้งไว้ยี่สิบเจ็ดนะครับ
แต่บ่กลัวจมครับ
ทำไมไม่ตั้งยี่สิบห้ามันพอดี ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็เย็นนะเนี่ย ผมนึกว่าโทรคุยกับใครครับนู่นโทรคุยกับคันเหลืองนู่นนะ เอส เค ร้อยยี่สิบรุ่นสามนู่นนะสงสัยอยากได้ร้อยสี่ป่ะน่ะนะ
อยากแล้วจังแล้ว
อยากมาขับร้อยสี่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มาร์คทรีขับไวๆหน่อยมาร์คทรีเห็นรถดำจอดเยอะแยะเลยนะ
<laughs>
ขับไวๆหน่อย เออ
โอ้
โอ้สอนลุยมากเลยดูเลย
รุยเนาะสายรุยเนาะ โอ้อย่าลืมไปรีวิวเมืองโพด้วยครับ อันนั้นน่าสนุกกว่านี้อีก
ไหนที่ไหน
โหดกว่านี้
ที่ไหน
อยู่เมืองโพห้วยราชนะครับ
ห้วยราชนะ
<laughs> พอหนีจากนั่นมาเองมาลงนี้ก่อน
อืม
ไอ้ตัวเราโรอ่ะ ไม่ตักก็ลอกไอ้ตัวละ
หนักนะ ต้องเกตันไว้ลูกน้องตักมาครับ
มีแต่เท่าแก่ขับรถครับทีมงานเลย
หาคนขับยากบ่
แก แกไม่แกไม่ค่อยปล่อยอะครับ
อืม
แกขับอีกคันหนึ่งไงครับ แต่นี่คนขับไม่สบายมักที่อยู่นู่นนะครับอยู่เมื่อ
คันไหน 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 อ๋อแกมีสามตัวบ่
ครับ ไม่ได้มีสองตัวนะมีสามตัว
เอ๊ะตัวนี้มันต้นกกบ่ ฮะ
ไหนครับ
เนี่ยไอเนี่ยใช่
เนี่ย